มึงนี่แม่งนอกจากทำตัวเป็น มึงเหมือนใครรู้ป่ะ
เหมือนใคร
เหมือนอ่านข่าวช่องวันอ่ะ
ช่องวันคือ
จ๊ะธีระ
อ๋
จ๊ะ
อจาทีระ
ใช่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 
แต่พี่เหมือนกว่านะจาทีระ
ไม่เหมือน
อ่ะขออนุญาต
กูเหมือนสรยุทธ์
ยอมลอง สวัสดีครับคุณจาทีระฮะ
อะไร
เฮ้ยนี่ได้เลยนะ
น้องไบร์ท
เอาไปทางน้องไบร์ทซะแล้วเอาไปทางน้องไบร์ทซะแล้ว
น้องไบร์ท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 
โหพี่สั้นมากเลยนะ ทิ่มตาซะแล้วไปเถอะไป
คุณต้องอยู่กับอะไรวะเนี่ย
เออ คือรถอะมันจอดอยู่เนี่ยนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวทุกท่านดูนะครับ
รอมึงไง
คุณไง
รออะไร
เนี่ยเดี๋ยวอินเสิร์ตใส่เลยรอเพราะอะไรต่อสัญญา6 เดือนไหมล่ะ
พี่บอกบริษัทหรือบอกผมหมูหันไหมล่ะหมูหันสักตัวไหมตอนนี้เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต่อสัญญาแพงกว่าหมูหัน
เอาป่ะกินป่ะ เอาไหม
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
ผมก็อยู่กับพี่เป็นปีอยู่แล้วพี่จะให้ผมไปไหนแล้ว
ไป
มัดเถอะไม่เป็นไรพี่ผมรอได้มัดเถอะ
ท่านผู้ชมก็สวัสดีครับ
สุดยอดชาวล็อก
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เออ
ขอน้อมถวาย
ไป ไม่ได้มาถวายสังฆทานจะบ้าเหรอ
ไปดูกันเถอะ
เออ
ตัดก็ไม่ได้
ตัดไม่ได้เพราะ
เมียชอบ
เมียชอบทรงผม
ชอบนะแจ่ม
<laughs> เออประมาณอย่างนี้ด้วย
อ่ะแล้วปีอะไรพูดมาเลย
ปี17
มึงเสียเวลามึงคุยโทรศัพท์อ่ะ
ปี17ปี17
ปี 17รถเดิมสีอะไร
ใช่ แล้วเดิมสีขาว
กลับเป็นสี
เหลือง
ที่
Masterpiece
มาตรพีทำก็ต้องมี7-8 หมื่นอ่ะ
ก็ต้องมีแหละใช่
มีอะไรบ้างสายใยดิเร็วๆกระโปรง
เอามีฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิมมีให้ด้วย
กระโปรงเดิมมีให้สีเหลืองเปล่า
สีเหลือง โช้คซิ่ง
ยังสีเหลืองนี่เลย
yellow
พอแล้วแค่นี้พอ
โอเค mango ฮะ
แย่
เฮ้ยเอาคนเดียวซะแล้วเออล้อมีล้อ
ฝากระโปรงฝากระโปรงอากานะล้อแท้ป่ะ
ไม่แท้เบรก
ล้อไม่แท้
มีเบรก
เบรกแท้
แน่นอน
จาน2 ชิ้น
ฮะ
ยางฮันกุ๊ก
นะ ใช่
V12 Evo 2
ครับ side skirt รอบคัน
underboard side skirt
ครับผม รถ body สวยเรื่องชนหนักไม่มี มีตรงนี้แฮนด์มอไซค์เกี่ยวนิดหนึ่งบุบๆนิดหนึ่งนิดเดียว
ไหนวะ อ๋อ นี่มีร่องนี้นิดนึง
ใช่ แค่นั้น มีท่อ จาก
โอ้ไปไม่รีวิวแล้ว
ทำไมอ่ะ มาก่อนดิทรงผมก็เหมือนกันแล้วอ่ะ ทรงผมพี่ก็เหมือนกันอยู่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบใครอ่ะ
ไม่ชอบเจ้าของอู่
เนี่ยนะ
เออ
ก็เขาทำท่อมาดีไงท่อจาก SSC ใช่ครับท่อจาก SSC โดยรวมคันนี้สวยครับ ใช่
พยายามท่อมาก็คงแฟดมาแล้วมั้ง
ใช่ครับจูนมาด้วย
แฟดมาจาก SSC แหละ
ใช่ครับใช่
รถสีขาวกับนอกใน
รถสีขาวกับนอกในครับ Masterpiece ใช่ครับ
ให้ต้องให้คุณเชษฐ์อ่ะผมไทยอาป่ะ
บ้านเราครับพี่
มีอะไรบ้างที่เป็นของแต่งอ่ะ ล้อเบรกไฟท้ายแต่งป่ะ
เดิมมาพี่
ไฟท้ายเดิมปีกอะ
ใช่ครับ เดิมครับพี่
ฝากระโปรงแต่งอย่างเดียว
ใช่
ลิ้นหน้า
ลิ้นหน้าใส่มาเพิ่มครับใส่ผมใส่เองลิ้นหน้าพี่ผมใส่เอง
ไฟกระจังของตัวไหน
กระจังไทอา
เดิมหมดเลยเหรอ
กระจังไทอาอาจารย์ ใช่ครับ
ได้ทำ ASC มาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ไปจูนมาแล้วเรียบร้อยครับ จูนมาแล้วจูนมาแล้ว
โช้คเป็นโช้ค H Drive โช้คเป็นโช้ค H Drive น่าจะทำเทอร์โบอะไรมาแล้วมั้ง
ใช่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 
200 กว่าม้าตามสูตรของ AZC
ใช่ฮะนี่มี Blow Off Blow Off HK
แจม Access
แจมแอสเซ คันนี้โอเคขับดีเลยพี่คันนี้ขับดีเลย
ไปขับดีกว่าคันนี้ต้องขับ
คันนี้ขับดีคันนี้ขับดี
อยากรู้ว่าฝีมือแจมเป็นไง
อ่า
โม้นักแจม มึงโม้นักเจ้ขึ้นรถ โม้นัก ขอดูฝีมือมึงหน่อยวะมึงโม้ตลอด รถมึงแรงอย่างนั้นอย่างนี้ขอกู ชื่นชมหน่อยวะ แล้วกูเคยขับรถจันเช่ด้วย ไปลง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่มีน้ำมันไอ้เหี้ย
อ้าว ก็ขับไปเติมสิ
มีตังค์หรือเปล่า
ไม่โอนได้
เหนื่อยใจเลยอะดูดิ ไม่มีสักฟ้าหนึ่งให้กูเลยอะ
ไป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  โอเค
มีขึ้น service ด้วยอ่ะ แสดงว่าต้องไปเปลี่ยนไอ catalytic converter อะไรกันมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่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 
คันนี้ต้องขับลองฝีมือแจมหน่อย
ต้องลอง เออ
เห็น
เอาสิเอาสิเออ
รุ่นใหญ่ ท่านผู้ชมบอกเฮ้ยโก้แซวนะแจมไม่กลัวนะแจมด่ามาซิ
<laughs> มันคนเดียวนะ
FC ก็เอาไปฟ้อง
แต่มันจะไอแจมไม่รู้หรอก
เออ เออเออเออ
มันจะมีคนมาบอกเนี่ยไอโก้เอาอีกแล้วผมว่าเขามีอะไรกับน้าแน่เลย
<laughs>
เป็นท่านี้เลย
แต่ที่แม่งไม่รู้ว่ากูเนี่ยรู้จักกับมันมาแม่ง20
ตัวปั่นเหรอ
ปีแล้ว
เออ ตั้งแต่สมัยยาริสเลยเหรอ
อุ้ยก่อน
ก่อนด้วยเหรอ
ตั้งแต่ขับ KE อ่ะ
แสดงว่าเป็นนี่เป็นกั๊กโนเกียเลยเหรอตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ตั้งแต่กักโนเกียตู้มือถือเลย
อ่า
ฝั่งซ้ายเติมกี่ร้อย200นะ
ได้พี่ได้ครับ
เติมอะไร
เติมโซฮอ 95ครับพี่
มันจูนอะไรมา
95 95
มันไม่ได้จูน95มาหรอก
แต่ผมก็เติม95ลูกค้าก็เติม95นะพี่
อ๋อเหรอโซฮอเหรอ
ใช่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 พี่
ลูกค้าบอกมาเหรอ
ครับผม
ชัวร์นะ
ชัวร์ฮะ
ไม่ใช่ E20 นะ
ไม่จริงๆมันเติมได้หมดนะพี่
ว่า
สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
พอดีผมมารีวิวรถ ของ Civic FK สีเหลืองแต่งที่ AZC ครับ
ครับ
คือลูกค้าเขาขายเต็นท์มาแล้วผมมารีวิวที่เต็นท์นะครับ คราวนี้
ครับผม
เขาตำ AZC มาเต็มระบบเลย
ครับ
ผมเลยจะโทรมาถาม คุณว่ารถคันนี้ ต้องเติมน้ำมันอะไรครับ
ผมจำไม่ได้ครับ
อ้าวไอ้เหี้ยอู่มึงแท้ๆ สไตล์ของแจ่มดิสไตล์ของแจ่มมันต้องเติมน้ำมันอะไรอะที่จูนแฟดกล่องมาใช่ไหมโอม
ผมจะรู้ไหมล่ะครับ
ใช่
แฟดกล่องที่พี่มา
กูจะรู้ไหมครับเจ้าของมันจูนรถอะไรครับมันจูนน้ำมันอะไรครับมันก็มี E20 กับ85ครับ
แต่ไม่เคยจูน95ใช่ไหม
เอา95ไม่จูนอยู่แล้วครับ
เห็นไหม
E20 ไป E20 ไป
งั้นเติม E20
ไม่แล้ว
โอเค
บอกเขาดูคลิปนี้ด้วยนะ
แล้วนะดูคลิปนี้นะของ Dcar
เออครับรถสีอะไรครับ
แล้วอย่าโกรธแล้วอย่าโกรธกันนะกูขิงมึงเต็มที่เลย
โอ้ย
สิ่งที่ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นในชีวิตก็ได้เห็นกันในเทปนี้แหละครับ
ครับผม
ว่าเจ้าของเต็นท์
ฮะ
ไม่พกอะไรมาเลย อ่ะอย่างแรกโอม
ยังไงพี่
แบตรีโมทต้องเปลี่ยนให้ลูกค้า
แบตรีโมทเดี๋ยวจัดการให้อ๋ออย่างนี้อย่างนี้พี่
เพราะว่าขึ้น keyless แบต low
อย่างนี้อย่างนี้ มันอยู่สองอันติดกันพี่
ไม่รู้อะไม่รู้ก็เช็ค
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ครับผมเดี๋ยวจัดให้ฮะ
มันขึ้นเลยมาผมก็ฟ้องตามนั้นแหละ
ได้เลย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีของนะรถมีของนะ
เฮ้ย ขอกูวิ่งช้าๆดิไอ้เร็วๆมันเร็วเยอะละขอกูแตะคันเร่งเบาๆนี่มันสะดุดสะเด็ดอะไรไหม
นะ
ขอดูผลงาน AZC Development System Corporate com หน่อยวะ
โอ้โหเขาชื่อบริษัทอะไรนะขอบอกอีกที
AZC Development System Corporate com
เยี่ยมเลยนี่คือบริษัทของน้าแจมถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ชื่อบริษัทอะไรนะฮะขออีกที
AZC Development System Corporate com
ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดหรอกเพราะว่ามันสโลแกนกูอยู่แล้ว
<laughs> ไม่พลาด
โชว์แค่ได้ดี
ครับผม
ใครไม่จบแจมจบโอเคโอเคโอเคอันนี้ฟังแจมได้
อ่า
อันนี้ผมเหมารวมนะเพราะคันนี้ติดสติ๊กเกอร์
อ่า
SSC มาผมไม่รู้ว่าเจ้าของเขาทำ
ครับ
SSC หรือเปล่าเรื่องโช้คแต่ผมก็เหมารวมนะ
เหมาร่วมเลยเหรอ
ผมเหมารวมเป็น SSC ไปเลยเพราะว่า
อ่า
ก็ SSC อ่ะ
อ่าฮะ
โช้คโอเค
ก็ถือว่าชื่นชมอ่ะ
อาจจะมีก๊อกๆหน่อย
ครับผม
อันนี้มีก๊อกนิดนึงข้างหลังน่าจะเป็นพวกจอยหรือว่าบูทยางหรือเปล่า
มี ครับ ครับผม
อันนี้ไม่รู้แต่ว่าเซ็ตโช้คมาดี
ครับ
โอเคโอเคโอเคแจมไม่จบไอ้ใครไม่จบแจมจบ
แจมจบให้แจมจบให้โอเค
โอเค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  เกือบเติม95แล้ว
<laughs> มัน
เสียงดีด้วย
ท่านแน่ ท่านแน่ผมชอบเสียงนี้มากเลยนะ
เฮ้ยแล้วเขาเต้นนี่ไหม
เฮ้ยโอ้
เขาเป็น TikTok อยู่นี่
โหอย่างดังพี่ตอนนี้
ตอนนี้อย่างดังเลยวะ
ดังเลยดังเลยคุณแม่
ลูกเฮียป่ะ
ลูกครับลูกครับ
ไป วิ่งดีว่ะ
ดีไหม
ดีว่ะเชษ แต่ผมว่าคันนี้ยังไม่ชุดใหญ่
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ไหมถ้าชุดใหญ่มันดึงกว่านี้ป่ะเชษ อันนี้น่าจะชุด light จูน เฮ้ยแต่ช่วงล่างดีนะ ผมชอบนะ ผมชอบว่ะถ้า AZC เป็นคนทำนะ
ครับ
ผมชอบ feel นี้กำลังดีดึงดึงหน่อยๆเด้งนิดนิดหนึบหนึบอ่ะอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้จริตผมเลย อันนี้จริตผมเลย ถ้าได้ยางดีกว่านี้หน่อยก็จะอีกเรื่องแล้วนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อันนี้ไม่ใช่ว่าฮันกุ๊กไม่ดีนะ
อ่า
ฮันกุ๊กก็ดีแต่มันอาจจะไม่ใช่ performance จ๋าไง
ครับ
เออโอเค เนี่ย500วิ่งแค่นี้แหละ
<laughs>
เสียงโบออลนี่แม่งโคตร90เลย
ใช่ผมก็จะพูดพอดีเลย
เช่โค้งนี้กูไม่ซัดนะ เดี๋ยว
<laughs> แจ๊ดแดงเหรอ
ตรงนี้จะได้ประเทศอย่างเงี้ยนะแล้วอยู่ดีแม่งก็ต้องดักพวงมาลัยอ่ะ
จริงอันนั้นอ่ะ ชอบผมชอบเสียงบออฟมากเลยวะ
โอเค
ได้ไหม
เบรกดี สมแล้วที่ใส่ Brembo มา
ครับ
เบรกดีเบรกดี ดีไม่มีกินซ้ายกินขวานะครับช่วงล่างเซ็ตมาดีจริง คือดีในระดับ street use อ่ะ
อ่า
ไม่ใช่แบบ high tune แบบพวกผมนะ
ครับ
ก็คือเป็น H drive เป็นโช้คสลับแบบเกลียวทั่วไปอันนี้จูนมาถูกจริต
อ่า
ถูกจริตผมนะแต่ท่านผู้ชมผมไม่ทราบนะ ผมว่าโอมก็น่าจะใช่แบบเดียวกับผมแหละ
ผมชอบแบบนี้พี่ใช่
ดึงดึงหน่อยหน่อยดูแล้ว
ใช่ครับพี่
high พอวิ่ง high speed ความเร็วมันจะนิ่ง
ครับ
ผมขอโยกแรงจริงได้ปะ
ได้เลย
เอ้ยดีดีดี ดีไม่ย้วยไม่ย้วยไม่ย้วย
เออ ดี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 คอไม่หักเนี่ย
ดีดีดี
โยกอย่างนี้เลย
ดีโอเคเกียร์ดีเครื่องดี
ครับ
นะครับ mileage เยอะหน่อย mileage เยอะหน่อย mileage เยอะหน่อย นะครับตัวรถก็มีตำหนิที่ตัวControl Unit Air
ปุ่ม ครับผม
นะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นทั้งข้อด้อยและข้อเด่น
ยังไงพี่
คือหนึ่งคือข้อด้อยคือเป็นรถกลับสี
อ่าฮะ
นะครับสองข้อเด่นของมันก็คือเป็นสีเหลือง
ครับ
ถ้าเป็นวัยรุ่นที่ชอบสาย Spoon
อ่า
นะก็ต้องบอกว่าก็ไปต่อทางด้านนี้ได้เลย
ไปต่อได้ ครับ
นะครับสิ่งที่ท่านซื้อไปแล้วท่านต้องทำถ้าเป็นผมโอไม่ต้องทำอะไรละ
ครับ
หนึ่งทำสีมาจาก Masterpiece ก็คือพี่แชมป์ Masterpiece อันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
ระดับหัวแถวของประเทศอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์ Modify จาก AZC นะแจ่ม
ครับ
อันนี้ก็ระดับ หัวของการทำรถ compact car
ครับผม
ในยุคใหม่
ครับ
นะครับอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่รถ FK คันนี้จากโรงงาน Honda ให้มาก็เพียบพร้อมอยู่แล้ว
ครับผม
แต่สิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือหนึ่งถ้าเป็นผม
อ่าฮะ
เปลี่ยนพวงมาลัย
อืม
เพราะผมว่าพวงมาลัยเนี่ยตำหนิมันเยอะ
เป็นโพลาไรซิ่งไปเลย
ผมว่าอาจจะเป็นพวงมาลัยซิ่งแล้วมีตัว
ครับ
multi แยกใช่ไหมเชษ
ถูกใช่ครับ
หรือพวงมาลัยเดิมเบิกใหม่เฉพาะวงก็มีก็ไม่ได้แพงมาก
อืม
ถ้าเกิดท่านอยากได้พวงมาลัยเดิมหรือเอาไปทำแบบเป็นตัดคัดอะไรก็เห็นมีที่
อืม ทำเป็นคาร์บอน
วรจักรก็รับทำอยู่แล้วแต่ท่านชอบ
ครับ ครับผม
นะครับก็โดยรวมก็ไม่ได้แย่อะไรครับคันนี้ผมให้การ tuning ของเจ้าของเก่าที่ทำมาดี
ครับ
นะวิ่งดีเกียร์ดีไม่กระตุกเครื่องตอบสนองดี
อืม
แต่อาจจะไม่ได้แรงสุด step ของ AZC เขาแต่ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วแหละมันแรงกว่ารถพิเชษนะ
ครับ
แรงกว่า
แรงกว่ารถพิเชษนะคันนี้น่าจะมีสัก200ม้าเดิมๆมันกี่ม้าพิเชษ
ร้อยประมาณ140
ผมว่าคันนี้ต้องมีสัก200 200 210
อืม
โอ้สบายแล้ว
อ่ะคันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
ขับสนุกแล้วเนาะ
แล้วก็เติมอีก20มาด้วย
อืม
ประหยัดน้ำมันแน่ๆแอร์เย็นทุกอย่างปกติจอเป็นจอแต่งมาแล้วป่ะหรือจอเดิม
จอเดิมพี่
จอเดิ
ครับ
มนะครับผมว่าโอเคซุ้มเสียงไม่ได้หนวกหู
ครับ
วันนี้ก็จะได้รีวิวทั้งรถจาก Dcar และได้รีวิวทั้งฝีมือของแจมนี่เป็นครั้งแรกที่ขับรถของสไตล์แจมนะ
อืม ใช่เหรอ
ก็ต้องยอมรับ ว่าท่อของแจม
อ่า อ่า
ไม่ได้หนวกหู
ครับ
อันนี้จริงว่ะ
อืม
คนถึงชอบ
อืม
แต่อยู่ที่ท่านชอบนะครับท่านจะ AZC หรือโปรแดกเกอร์
อ่า
หรือจะใจแอนอยู่ที่เจ้าของรถ
ครับผม
ไม่มีใครสักเจ้าเอาปืนไปจ่อหัวท่าน
อ่าฮะ
แต่ในรีวิวฐานะของน้าแจ่มที่ผมเป็นสนิทเป็นนับถือเขาเป็นพี่ผมเนี่ย
ครับ
มันดีจริงท่อมันไม่ได้หนวกหู
นัดแจ่มนี่เรานับถือแบบพี่เลย
เป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่
แต่เมื่อกี้ตอนที่ทำเมื่อกี้รู้สึกไม่เหมือนพี่เลยนะ
มันเป็นประเด็นอย่างหนึ่งโอมคนจะงงว่าทำไมผมกล้าเล่นกับแจ่มได้เบอร์นี้
ยังไง อ่าฮะ
สนิทกัน
อืม
แล้วแจ่มก็จะรู้ว่าผมเป็นคนปากแบบเนี้ย
อ่า
แต่ผมไม่มีอะไร
อ่า อืม
หลังไมค์ก็จะคุยกันพี่ครับอะไรอย่างนี้ปกติ
อ่าฮะอ่าฮะ
คนจะงงว่าทำไมพี่โก้ก้าวร้าวกับแจ่ม
อ่า
คนเหี้ยๆอย่างนี้ไม่มีอยากนับถือมันหรอก
เฮ้ยเมื่อกี้เรียกพี่อยู่เลย
ฮะ
เมื่อกี้เรียกพี่อยู่เลย
ไม่กูด่าอัพ
อ๋อ
ใครจะไปด่าแจ่มบ้าเปล่าแฟนคลับเขาเยอะ
โอเค เออ เออถูกถูกถูก
ราคา
ราคาคันนี้แค่เพียง839,000 บาทครับ
ทำไมราคาดีอ่ะ
ก็เวทกับรถไปครับพี่ใช่ครับ
ราคาดีราคาดี
ใช่ครับเพราะตอนนี้ราคา8ปลายหมดแล้ว
ท่านผู้ชมนะครับถ้าจะเล่นรถ Honda ชั่วโมงนี้
ครับ
สิ่งที่ท่านจะต้องเข้านะตอนนี้
อ่า
ฟีด
อืม
แล้วต้องเป็นตัวท็อป
อ่า
แอร์หลังปีสุดท้ายอันนี้น่าเล่น
ครับ อืม
2 EK 2 ประตู อันนี้น่าเข้า
EK
2 ประตูคูเป้นะ
ครับผมคูเป้คูเป้
น่าเข้า Civic FK
ใช่ ครับ
อันนี้น่าเล่น
ครับผม
อันนี้น่าเล่น
ใช่
ถ้าเป็นรถแปลง
อ่า
FD2R
เป็นตัว FD2R
อันนี้น่าเข้าหรือถ้าไม่มีตังค์ซื้อ
ย้ายของ
FD2R ท่านซื้อ FD2 ตัวเครื่อง 2,000 แต่ขอสภาพเนียนๆอันนี้ก็ราคาแข็ง
แข็งครับพี่
อันนี้กูรูบอกไว้เลย
ใช่
ฟันธงตรงนี้สำหรับใครหา FK คันนี้นะ9เท่าไหร่นะ8แสนเท่าไหร่นะ
839ครับพี่
839,000 บาท สิ่งที่ท่านได้คือล้อลาย TE 37
ถูกต้อง
เบรก Brembo จาน 2 ชิ้น
ถูกต้อง
ท่อไอเสีย AZC
ถูกต้อง
นะครับ Modify เครื่องยนต์โดย
ครับ
AZC Reflash กล่องโดย
ครับ
AZC โช้ค H Drive
ครับ ครับ
ขับดีจริง
ครับผม
ไม่โกหกไมล์
ครับ
167,000 โลเยอะไปนิดนึง
ครับ
นะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียด
ครับผม
นะครับ เพราะว่าเจ้าของแต่งมาถึง
แน่นอน
แค่ดูจากรสนิยมการทำสีการทำเครื่องที่อู่ไหน ก็รู้แล้วว่าจ่ายหนัก
ครับ
จ่ายหนักแล้วต้องการของดี
ครับผม
แล้วเจ้าของก็เป็นคนรักษารถนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ใครสนใจก็เข้ามาดูได้จะไฟแนนซ์ได้เต็มไหม
ได้เต็มเกินไหมครับ
ได้เกินด้วย
ครับผม
ถ้าจะเอาล้อมาแท้มาใส่แล้วจัดรวมได้ไหม
ให้ผมหาล้อแท้ให้
หรือ
ได้ไม่ใช่ปัญหา
หรือเขาหามาได้ไหม
ได้หมดได้หมดสบายมากสบายมาก
แล้วก็มารวม
ได้หมด
แต่ก็ต้องมาดูแก็บราคาหน่อย
ได้หมดพี่
ว่ามันได้ไหม
อยู่ที่เครดิตเขาถ้าเครดิตเขาถึงไปได้
แล้วถ้าเกิดมาจาก XO คันนี้จะเหลือเท่าไหร่
คันนี้ขอราคานี้เลยนี่ถูกแล้ว
83
ใช่เพราะที่อื่น8ปลายหมด ใช่
ขอราคานี้เลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็มาดูมาชอบตรงไหนก็ว่ากันไป
ครับ ใช่
นะครับพวกคันนี้ดี เชื่อแจ่มนะ ผมเชื่อแจ่มว่ะ ผมเชื่อแจ่ม ผมเชื่อแจ่มผมเชื่อแจ่มโอเค เดี๋ยวดูคันต่อไปกันคันสุดท้ายราชาแห่งฟีดฟีดกลับมาแล้วครับ
ยินดีฮะ มาแล้วครับ